สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายยามเช้า วันนี้ที่นะคะสระโบราณ สระเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะสระโบราณหรือโนงเปรง นะคะมาชมบรรยากาศยามเช้านะคะที่โรงพยาบาลสุรินทร์ โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้าของด้านหน้านี้ก็คืออาคารสิบสี่แล้วก็อาคาร สิบหกนะคะ พาชมบรรยากาศยามเช้านะคะสระโบราณ โนงเปรงนะคะเดี๋ยวรุ้งจะไป พาไปอ่านประวัติ สระน้ำโบราณแห่งนี้นะคะที่ อยู่ในบริเวณโรงพยาบาลสุรินทร์ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ได้รับชมรับทราบด้วยกันนะคะ สระน้ำโบราณแห่งนี้ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งมี น้ำลึกนะมีความลึกและมีน้ำตลอดทั้งปี ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะไม่เคยมีการเหือดแห้งนะคะน้ำจะมีทั้งปี ตลอดทั้งปีเลยตรงนี้พามาชม ยามเช้ากับพญานาคพ่นน้ำนะคะพญานาคเจ็ดเศียร พ่นน้ำอยู่กลางสระหันหน้าไปทางอาคาร สิบหกและอาคารสิบสี่นะคะ จะพาไปชมประวัติ ไปชมไปฟังประวัติคร่าวๆกันนะคะ อืมก็จะเป็น นี้เป็นต้นไม้นะคะด้านข้างนี่ก็จะเป็น พุทธอุทยาน สระโบราณ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ศาลปู่ตาสระโบราณนะคะตอนนี้เราจะมาพามาฟังมาชมประวัติ คร่าวๆนะคะของสระโบราณ สระโบราณหรือโนงเปรงนะคะเป็นสระเก่าแก่มานานนับร้อยปีมีความลึกมีน้ำตลอดทั้งปีในอดีตมีต้นไม้น้อยใหญ่เช่นต้นมะค่าชำชาต้นข่อยและกอไผ่ปกคลุมอยู่โดยรอบผู้เฒ่าผู้แก่ ในสมัยโบราณเล่าว่าสระน้ำแห่งนี้นะคะ สระน้ำแห่งนี้ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ มีหลวงปู่สระโบราณคอยเฝ้าดูแลและคุ้มครองทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำแม้แต่นกที่บินข้าม สระหวังจะจิกปลาเล็กปลาใหญ่เป็นอาหารก็จะตกลงไปตายทันทีครั้งหนึ่งควานช้างบังคับให้ช้างลงไปดื่มน้ำในสระเมื่อช้างขึ้นมาบนฝั่งเอางวงพาดกิ่งไม้และขาดใจตายในเวลาต่อมา ผู้ที่จับปลาในสระน้ำไปประกอบอาหารก็ต้องมีอันเป็นไปทุกรายในคืนวันศีลวันพระจะได้ยินเสียงมโหรีพิณพาทย์ขับกล่อมบรรเลงไปทั่วทั้งสระโนงเปรงนี้นะคะเป็นที่กล่าวขานกันถึงความมหัศจรรย์และอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่สระโบราณ นอก ที่นอกจากให้ความคุ้มครองปกป้องภัยแล้วทุกสรรพสิ่งในสระโบราณแห่งนี้ยังได้อยู่รวมร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมีอายุยืนยาวและเวียนว่ายตายเกิดเสมือนเป็นลูกเป็นหลานของหลวงปู่สระโบราณมาหลายชั่วอายุคน นี่คือประวัติคร่าวๆนะคะของสระโบราณหรือโนงเปรงแห่งนี้ การตักน้ำในพิธีกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีในสมัยพระยาศรีธรรมศักราชเจริญจารุจินดาเป็นข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลอีสานตรงกับพระราชพิธีมหา มงคลราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรี สินธรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเมื่อวันที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งให้ทุกมณฑลจัดเอาน้ำอันมีชื่อในแม่น้ำ สระบึงที่สำคัญ อันเป็นมงคล นามนำเข้าไปประกอบ ในพระราชพิธีราชาภิเษกดังกล่าวด้วยนะคะ อันนี้คือได้นำไปประกอบพิธีราชาภิเษกในสมัยรัชกาลที่หกนะคะและต่อมา ได้มีพิธีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะเพื่อเข้าพิธีเสก เสกน้ำพระพุทธมนต์ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอีกสามครั้ง นะคะอีกสามครั้ง เนื่องในโอกาสดังนี้พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกสิบพรรษาพศพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบสองพรรษา พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเฉลิมพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษาและพิธี และพิธีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูรรัชกาลที่สิบจำนวนหนึ่งครั้งเนื่องในโอกาสดังนี้พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นะคะซึ่งสระน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หรือสระโบราณโนงเปรงที่เป็นถือว่าเป็นสระน้ำเก่าแก่มานับร้อยปีก็จะมีประวัติคร่าวๆนะคะตามที่รุ้งได้อ่านให้ท่านผู้ชมผู้ติดตามนะคะได้ฟังกัน นี่คือประวัติคร่าวๆของหนองเปรงแห่งนี้ก็พา มาชมนะคะบรรยากาศยามเช้านะคะที่หนองเปรงหรือสระโบราณ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะทำเป็น เป็นทางเข้านะคะ ทางขึ้นพญานาคนะคะ เป็นลำตัวพญานาค ซึ่งลักษณะการสร้างลำตัวพญานาคล้อมรอบบริเวณขอบสระนี้ก็จะเป็น อ่า ลักษณะพญานาคล้อมรอบ อ่า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ คล้ายๆกัน เป็น อ่า การสร้างโบราณนะคะ นี่ค่ะ เป็นเสาโบราณ ประยุกต์ด้วยกับโขมนะคะ โขมโบราณ ก็วันนี้ก็พานะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชม ผู้ติดตามทุกๆท่านได้มาชมสระน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณนะคะ อายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ และได้เล่าถึงประวัตินะคะ ประวัติความเป็นมาถึงความอัศจรรย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่หลวงหลวงเจ้าปู่โบหลวงเจ้าปู่สระโบราณแห่งนี้ ให้เพื่อนๆนะคะ ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านได้ฟังไปด้วยกัน ขอก็หวังว่าอย่างก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ฟังและชมคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีมีชัยยามเช้าค่ะ บ๊ายบาย สวยงามมีพลังนะคะ มีมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ขอให้เพื่อนๆ ผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านนะ มีความสุขโชคดีมีชัยในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ